3 ธาตุด้วยกันคือ N P K
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
มาดูองค์ประกอบของดินบ้างครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าองค์ประกอบของดินเนี่ยนะก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆด้วยกันที่พี่พูดไปแล้ว ก็คืออินทรียสารกับอนินทรียสาร อินทรียสารคืออะไรครับ คือสารที่ได้จากการเน่าพังครับ เน่าพัง เน่าเปื่อย เปื่อยแล้วคนสอนนะ เกิดจากการเน่าเปื่อยผุพังของซากพืชซากสัตว์ ซากพืชซากสัตว์คือเหมือนแบบเวลาปลูกต้นไม้ไม่รู้พวกเราเคยได้ยินไหมคือเวลาคุณแม่ทานถั่ว เคยทานถั่วต้มไหมถั่วลิสงต้มอ่ะเขาก็จะเอาเปลือกถั่วเนี่ยไปวางไว้ในกระถางต้นไม้นะครับเพราะว่าซากพืชหรือซากสัตว์ซากใบไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะช่วยทำให้ดินเนี่ยมีฮิวมัสได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าร่างกายของเราหรือว่าเศษพืชเนี่ยมันมีแร่ธาตุอาหารอยู่มากเมื่อมันสลายตัวไปรวมตัวกับดินก็ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเราก็มาจะเอาใบไม้แห้งใช่ไหมเศษเปลือกของ อะไรอะถั่วเงี้ยไปวางไว้ที่กระถางต้นไม้นะครับช่วยให้มันย่อยสลายแล้วก็เหมือนเป็นการเพิ่มปุ๋ยในตัวแต่ถ้าแกจะเอาซากหมาเน่าไปวางไว้ใต้ต้นไม้เขาก็ไม่ทำนะที่ไม่ทำไม่ใช่เพราะว่ามันจะไม่ได้แร่ธาตุนะครับมันจะเหม็นเท่านั้นเองใช่ไหมก็จะเป็นซากเน่าเปื่อยผุพังทั้งหลายนะครับช่วยให้ดินร่วนซุยนี่นะครับช่วยให้ดินร่วนซุยแล้วก็เกิดช่องว่างในเม็ดดินอินทรียสารพูดง่ายๆก็อีพวกฮิวมัสแหละครับ ฮิวมัสนี่แหละคืออินทรียสาร นะครับส่วนอนินทรียสารเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่ได้มาจากการสลายตัวของหินครับ หินสลายตัวมาแร่ธาตุสลายตัวมาจะเป็นอนินทรียสารซึ่งมันก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับพืชในการเจริญเติบโตนึกออกไหมสอนไปหลายครั้งแล้วแร่ธาตุสำคัญ ของพืชที่ให้พืชเจริญเติบโตคืออะไรจ๊ะสามธาตุด้วยกันคือ N P K อาจจะสงสัยว่าอยู่แค่นี้จะตะโกนทำไม เป็นการเรียกพลังให้กับตัวเองนะเหมือนคนบ้า N P K นะครับก็คือตัวที่เป็นแร่ธาตุสำคัญในพืชถูกไหมไนโตรเจน ฟอสฟอรัส นะครับแล้วก็โพแทสเซียม นี่แหละ3ตัวสำคัญที่เป็นแร่ธาตุอาหารหลักในพืชซึ่งพืชขาดไม่ได้แล้วถามว่าได้จากไหนล่ะก็ได้จากฮิวมัสนั่นแหละครับ ฮิวมัสเนี่ยก็มี3ตัวนี้ครบแล้ว ฮิวมัสนะก็มี3ตัวนี้ครบแล้วเพราะฉะนั้นดินที่มีฮิวมัสมากก็จึงเป็นดินที่ให้ธาตุอาหารที่ดีกับพืชนั่นเองครับองค์ประกอบต่อมาคือน้ำในดินครับน้ำที่อยู่ในดินก็จะเป็นตัวทำละลายให้กับแร่ธาตุนะครับจากเดิมที่แร่ธาตุจะเป็นเม็ดๆเงี้ยเมื่อถูกน้ำก็อาจจะสลายแล้วก็รวมตัวกับเม็ดดินนะครับก็ช่วยให้ดินมีความชุ่มชื้นนะแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและสุดท้ายดินก็ต้องมีอากาศอยู่ด้วยนะครับถ้าดินแน่นจนเกินไปไม่มีอากาศไม่มีช่องว่างเลยพืชก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีเพราะว่าการที่เราสนใจเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยเราสนใจไปทำไมครับ เราสนใจเพราะว่าเราจะต้องปลูกอะไรปลูกพืช อย่างประเทศไทยก็แน่นอนอยู่แล้วประเทศไทยเป็นเมืองอะไรอ่ะ เมืองพุทธเดี๋ยวก็ตบเลยนะประเทศไทยเป็นเมืองอะไรเมืองแห่งเกษตรกรรมถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องหลักที่เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกันเผื่อโตขึ้นไปจะมีใครเป็นนักวิชาการด้านดินระดับชำนาญโคตรอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีแต่ลำดับชำนาญการนะอันนี้เป็นชำนาญโคตรเลย